พระบรมสารีริกธาตุขนาดใหญ่ มี5 ทนานเล็ก ขนาดกลางมี5 ทนานเล็ก และขนาดเล็กมี6 ทนานเล็ก ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุทั้งปวง พระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระจักษุ ผู้เป็นบุรุษประเสริฐสูงสุด มี8 ทนานใหญ่ 7 ทนานใหญ่ บูชากันอยู่ในชมพูทวีป พระสรีระอีก1 ทนานใหญ่ พระราชาเผ่าพันธุ์แห่งนาค บูชาอยู่ในรามคาม สมัตตพุทธกิจโจโส กุสินารายนิพพุโต ธาตุเพธมเพทังเจ อธิทายมหาทโย อุนหีสังจตุโรธาธา อัคคกาเดวจะสัตติมา อสัมพินนาจตาสัพพา เสสาพินนาจธาตุโย พินนมุขปมานาเจ พินนตันดุลสันนิพา มหันตามัชฌิมาเจเว คุตถิกาสาสปูปมา มหันตาสวรรณวันนาเจ มัชฌิมามุตติกัปปภา คุตถิกากุณดวันนาเจ สัพพาวันดามิทาตุโย มหันตาปัญจนาลีเจ มัชฌิมาปัญจนาลีเจ ชนาลิคุตถิกาเจเว สัพพาวันดามิทาตุโย อัตถโทนังจักขุมโตสรีเร สัตตโทนังชัมพุทีเปมเหนติ เอกันจโทนังปุริสวรุตตมัสเส รามคาเมนาคราชามเหนติ วันดามิเจติยังสัพพัง สัพพทาเนสุปฏิทิตัง สารีริกธาตุมหาโพธิง พุทธรูปังสกลังสทา อากาสัทธาจะภุมมัทธาเดวานาคามหิทธิกา ปุญญังตังอนุโมทิตวาจิรังรักขันตุพุทธศาสนัง อากาสัทธาจะภุมมัทธาเดวานาคามหิทธิกา ปุญญังตังอนุโมทิตวาจิรังรักขันตุพุทธเทสนัง Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhamaṃ paranti. สาธุ สาธุ สาธุ